ครับวันนี้ใครที่มองหาหมวกกันน็อก ซิ่งไว้สำหรับขี่ซิ่งซิ่งทรงสปอร์ตเนี่ยแต่ราคาไม่เกิน 2,000 บาท ผมมีมาแนะนำเลยนะ ไม่น่าเชื่อนะ เราเพิ่งเปิดตัวลายใหม่ล่าสุดไปด้วยนะครับสำหรับ หมวกกันน็อกที่ มียี่ห้อว่าไซริลนั่นเองนะครับ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันดี จริงๆแล้วหมวกกันน็อกไซริลนี่มี ประวัติมายาวนานนะ เขา ออกแบบมาอยู่ในอเมริกาแล้วก็ที่ เมืองจีนเขาก็เป็น factory แหล่งผลิตนะครับ แล้วก็ มีหน้าร้านมีอะไรที่แบบโอ้โหใหญ่โตเลยนะครับ นี่ฮะ ใส่ดู นี่เอากล่องนี้นะขอย่อก่อนเรา unbox กันนะครับ ไป กล่องรอบด้านนะฮะ มานะ มาอย่างนี้ จะได้หมวกกันน็อกหนึ่งใบ และมีนี่ อันนี้เป็น shield ใสฮะแสดงว่าเขาให้ shield ดำมาเหรอ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มีถุงหมวกเรียบร้อย ราคาไม่ถึง 2,000 มีถุงผูกมาเรียบร้อย นะครับ ไม่ใส่หมวกกันน็อกทำไมอะราคาไม่แพงเลยนี่นะใช้ได้นะผมว่าเฮ้ยผมมาดูกันว่าจะเป็น ลายแบบไหนนะครับไซริโอโอ้โหอยู่ในโฟมเลยนั่นแพงเขาจะมีลายหลายอย่างนั่นก็คือ FF รหัส FF 357นะครับไซริโอ FF 357หรือว่า CR1 นี่ ข้างในมีอะไร อ๋อเป็นคู่มือ อ่ะผมไปดูใกล้ๆ นี่ด้านหน้า นะครับ หน้าเปิดเป็นข้างอะไร ไม่มีแว่นนะ แต่เนี่ยเป็น smoke shield ใส่มาให้เลยแล้วก็มี shield ใส เป็น option เผื่อจะ ขี่กลางวันแต่ผมว่าหมวกดำ shield ดำโอ้ สวยฮะ สวยไหม นวม เป็นผ้าแบบ Coolmax ใส่สบายนะครับ น้ำหนักข้างหลังมีมอก QC Pass นะครับ นะฮะ เฮ้ยผมว่าสวยเลยนะ ช่องลม เยอะอยู่ นี่1 2 3 4 5แพ็ค ไม่ถึง 2,000 แพระเจ้าถูกมาก แล้วก็กิบล็อก เอาคู่มือ วางไว้ก่อน นี่กิบล็อก มันอาจจะไม่ใช่ดีลิงอะแต่ว่ามันก็ง่ายมันก็โอเคอะ ราคาคือ 1,890 บาท 1,890 อะ ที่เลยเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะ เปิดแบบขั้นกระไดนะครับคุณผู้ชม โอเค ร่วมใส่สบายอ่ะ นี่ไซส์ L นะผมว่า โอเคเลยนะฮะ เยี่ยมเลย 1,890 บาท หมวกกันน็อกไซริวนะครับ ไปดูกันได้ที่ตัวแทนจำหน่ายนะครับ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าร้านไหนก็ 320 SP ก็มีนะครับ ไปดูกันได้นะครับ คุ้มอ่ะ ไม่ถึง 2,000 1,890 สวยครับ